สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน Horacle Energy และ The สปาดวงนะคะ สัปดาห์นี้มาพบกับ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าการเงินเดือนนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วเลือกมา1หมายเลขนะคะ จากหมายเลข1 หมายเลข2 และหมายเลข3นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่จะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ พร้อมยัง
เรื่องแรกพูดไปแล้วนะ
1 2 3 เรามาดูกันที่หมายเลข1นะคะว่า
อะไรก็แล้ว
ในเดือนกรกฎาคมนี้
100 ล้าน
ผู้ที่เลือกหมายเลข1การเงินจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดู กัน ว่าน้องแมวของเรานี้ Stray Cat Tarot เนี่ยจะบอกว่าผู้ที่เลือกหมายเลข1สถานะการเงิน ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร
กระท่อมเนี่ยไม่ได้มีพิษภัยอะไร
ฟึบ ตายแล้วเดือนนี้ของคุณนะบอกเลยว่าเป็นช่วงที่โชคดีมากนะคะในเรื่องการเงิน
สระน้ำบ่อ
เห็นไหม การติดต่อค้าขายของคุณที่มาทางออนไลน์เนี่ยบอกได้เลยว่ากำลังจะมานะคะ แล้วก็มาแบบดังเปี้ยงป้างมาแบบไม่ทันตั้งตัวและมีโอกาสเข้ามาอยู่ดีๆเขาก็มายื่นให้เลยด้วย
3 วันก็กลายเป็นวัน
ดังนั้นแล้วเนี่ย
ชากัญชง
ก็
ก็ใช้ได้
ขอให้คุณน่ะติดต่อสื่อสารกับเขาให้ดีนะคะวางแผนให้รอบคอบอย่า เผลอแบบดีใจเขาเพราะว่าเขาเข้ามาแล้วคว้าปุ๊บ
ถ้าเรากลัวเรื่อง
ทำปั๊บโดยที่ไม่รอบคอบในเรื่องเงินนะคะไม่งั้นแล้วเนี่ยแทนที่คุณจะได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ คุณก็จะ
ผมก็
เสียออกไปได้เยอะเหมือนกัน
ทางฟ้าทลายโจรแล้วแต่จะ
เดือนนี้ เป็นเดือนที่ดีเลยบอกได้เลยว่า ดีสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1เลยนะคะ การใช้สื่อออนไลน์
แล้วก็
สามารถ create งาน create เงินหรือสร้างความแตกต่างให้คุณได้เยอะ แล้วก็จะรายได้เข้ามาเยอะอย่างที่บอก แต่คุณก็ต้องระวังความที่คุณน่ะ บอกแล้ว พอคุณได้งานมาเยอะได้อะไรมาดีปุ๊บ เงินเข้ามาเยอะปั๊บเนี่ย คุณก็จะใช้จ่ายสิ้นเปลือง ใช้จ่ายหมดไปกับของฟุ่มเฟือยทั้งหลายนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะเอามาสร้างประโยชน์ให้คุณเองนะคะ ดังนั้นก็ขอให้รอบคอบให้ดีเนาะ ในเรื่องเงิน
เขาก็จะ
การลงทุนการทำอะไรก็ดีนะคะ แต่ก็อาจจะเลือกได้แค่อย่างเดียวเนาะ
มา
เพราะว่าคุณน่ะทำไปแล้วอย่างหนึ่ง คุณกำลังเริ่มสร้างอีกอย่างหนึ่ง คุณก็ขอให้เลือกสิ่งที่คุณถนัดดีกว่านะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ไหนดูซิถ้าเกิดคุณไม่เลือกสิ่งที่ถนัดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมคะ คุณจะลงทุน แล้วผิดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้คุณเลือกสิ่งที่คุณถนัดแล้วคุณทำได้ดีเนี่ย คุณจะดังเปรี้ยงป้างเหมือนตัวนี้เลย เห็นไหมคะ แล้วเงินก็จะเข้ามา แต่ถ้าเกิดคุณเลือกทำคู่กันทั้งสองอย่างคุณจะผิดหวังนะคะ เสียใจและขาดทุนนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย พอไพ่การเงินดีก็อย่าเผลอใช้เงินมือเติบโดยที่ไม่ระมัดระวังและรอบคอบนะคะ มาดูกันว่าไพ่ Angel Oracle บอกว่าสถานะการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Interfor of abundance gratitude
ทีนี้
list
300 ล้าน
ไหนขออีก
บาท
2ใบ
ทำอย่างไร
ขออีกใบเดียวดีกว่า
ไม่ให้เงินส่วนใหญ่ตกอยู่ในมือนายทุน
เพราะมาแล้ว2 ใบ ว่าผู้ที่เลือกหมายเลข 1เนี่ยจะได้ ผลประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ Religious โอ้ หมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะในอดีตของคุณเนี่ยมีเรื่องที่วิตกกังวลใจเอาไว้อยู่ถูกไหมคะ
ประชา
ดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่ก็เลยเหล่านางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ เลยแนะนำว่า ในความอุดมสมบูรณ์ของคุณเนี่ยมันมาเหมือนในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเห็นไหมคะมันมาจากการที่คุณน่ะให้ความช่วยเหลือ
แล้วเรา
ให้ความ อบอุ่นกับทุกๆคนในทุกๆเรื่องนะคะ การที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาแบบเป็นของขวัญที่ เราอะไม่ได้คาดหวังมาในรูปแบบที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยจริงๆเราอยากได้อย่างเงี้ยแต่การที่เขาเข้ามาบางทีอะเข้ามาแบบ เอ้ย
เรื่องการตลาด
เรื่องนี้ฉันคิดว่ามันไม่มีละอยู่ดีๆเขาเข้ามาแล้วก็เข้ามาแบบที่คุณไม่ได้แบบต้องการแต่การที่เขาเข้ามาในแบบเนี้ย มันจะเป็นสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณน่ะ สนับสนุนให้คุณถึงเป้าหมายในเรื่องสุขภาพการงานการเงินและความรัก แต่อันเนี้ยจะบอกได้ว่าอันเนี้ยจะเข้ามาเพื่อที่จะสนับสนุนให้คุณน่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินด้วยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่ก็เลยบอกด้วยว่าให้คุณน่ะปลดปล่อยความ หึง ไม่ใช่ความหึงความงก ความหวงของความอะไรทั้งหลายแหล่นะคะออกไป
เรื่องการเยียวยาประชาชน
เพราะว่า คุณน่ะมีเยอะอยู่แล้วเห็นไหมคะไพ่ก็บอกอยู่แล้วว่าคุณน่ะ
การเยียวยาประชาชน
ในเรื่องการเงินเนี่ยคุณอยากจะลงทุนหลายๆอย่าง
กระทรวงพูดไปแล้ว
คุณอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างปังๆพร้อมๆกัน เพื่อที่จะได้เงินเข้ามาในหลายๆทางเห็นไหมคะแต่ปรากฏว่าพอถ้าคุณทำแล้วอย่างที่บอกนะคะคุณก็จะผิดหวังเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ท่านก็เลยบอกว่า
แจก
อย่างก
สู้
อย่างก
ให้ประชาชน
อย่าหวง อย่าเห็นแต่ความอยากได้อยากมีหรือว่า ไปอิจฉาคนอื่นเขานะคะแล้วก็ให้อย่างที่บอกนะคะให้ขอบคุณ
ในช่วงต้น 3 เดือนนะ
คุณน่ะลองขอบคุณหรือยังลิสต์ออกมาหรือยังคะว่า
ได้งบประมาณเดือนละ
ทุกวันนี้คุณมีใครที่คุณจะต้องขอบคุณบ้างมีเรื่องอะไรที่คุณจะต้องขอบคุณบ้าง
แล้วก็ส ตรับมาให้ 2เดือน 5
เช่น
ได้
วันนี้ ที่คุณมีทุกวันนี้ได้
นะ
คุณ
ระยะเวลา
ต้องขอบคุณใคร
3
คุณต้อง
อนุมัติภายในไม่เกิน 3 เดือน
ให้ ความรู้สึก ที่ว่าหนึ่งในนั้นคุณ
หรือ 3เดือนนั่นเอง
ขอบคุณตัวเองเป็นไหมขอบคุณคนที่ให้ผลประโยชน์คุณได้ไหมขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆได้ไหมแม้กระทั่งสัตว์ตัวเล็กๆที่คุณเลี้ยงเขาคุณให้ความรักเขาเหมือน
แล้วก็ นะเรื่องเยียวยา ที่
ซานตาคลอสเห็นไหมคะซานตาคลอสให้ความอบอุ่นทุกคน
จาก 60% เป็น
ให้ความอบอุ่นแม้กระทั่งสัตว์ ตัวเล็กตัวน้อยกระรอกกระต่ายกวางทั้งหลาย
เพื่อการ เยียวยา
ผลไม้เนี่ยท่านมีเท่าไหร่ท่านก็ให้หมด ให้เพื่อให้เป็นความสุข ดังนั้นแล้วอ่ะคุณก็ต้องให้อะไรที่เป็นความสุขให้ตัวเองด้วยนะคะ อย่าเครียดตลอดเวลา เนาะอย่าคิดที่จะแบบเอาทุกอย่างตลอดเวลา แล้วก็จะเป็นสามดาบแบบนี้คุณก็จะรู้สึกหงุดหงิดใจตลอดเวลานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้คุณน่ะ ขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆลิสต์ออกมาอย่างน้อยวันละนิดวันละหน่อยทำทุกวันค่ะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย มันอาจจะเคยเกิดจากในอดีตของคุณน่ะ มีความรู้สึกว่าคุณไม่พอ คุณก็เลยทำให้ห่วงนั่นห่วงนี่ไม่อยากจะเสียไป ไม่อยากจะใช้ แล้วมันก็จะกลายเป็นการงก เป็นการรู้สึกว่าปิดกั้นสิ่งที่เข้ามา ดังนั้นไพ่ก็เลยแนะนำว่าให้คุณน่ะ ขอบคุณเพื่อที่จะเป็นการเปิดทางให้ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ คู่กับไพ่ ซานตาคลอสไม่ว่าใครทำอะไรให้คุณนะคะ หมั่นขอบคุณ หมั่น รู้สึกซึ้งในน้ำใจของเขาในทุกๆเรื่อง เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่คุณยื่นปากกาให้ยืม ให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆถือนั่นถือนู่นถือนี่หรืออะไรก็ตามแต่ พูดจาดีๆใส่กัน แล้วจะทำให้คุณน่ะเปิดทางทุกอย่างได้ใช่ไหมไหนดูซิ ใช่ไหม แน่เห็นไหม ไพ่ยังบอกเลยว่าถ้าคุณน่ะกล้าที่จะขอบคุณในทุกๆอย่างนะคะ เขียนมันทุกวันเล็กๆน้อยๆวันละ5อย่าง10อย่างหรืออย่างหนึ่งเริ่มวันแรก1อย่าง วันที่2อีก2อย่าง หรือวันละ5อย่างทำทุกวันต่อเนื่องอะค่ะ แล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่จำเป็นต้องมีเนี่ยคุณก็ไม่ต้องเอาหมั่นแบ่งปันและบริจาคให้คนอื่น ที่เขายากไร้คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะอดอยากนะคะ บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีการได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นเข้ามาตลอดเวลานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยขอให้ ผู้ที่เลือกหมายเลข 1เนี่ยลองกลับไปคิดดูเนาะว่าบางทีอ่ะคุณให้เยอะไปหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณมัวแต่ห่วงมัวแต่พะวงว่าคุณจะขาด เลยทำให้ คุณพยายามเก็บเงินแล้วคุณไม่เอาไปลงทุนหรือว่า ไม่แบ่งปันให้ผู้อื่นสิ่งต่างๆก็เลยไม่เข้ามานะคะ ลองขอบคุณดูเนาะบางทีอ่ะคุณเอาทุกอย่างมาเป็นความอิจฉาความรู้สึกทำไมคนนั้น มีอย่างนั้นทำไมฉันไม่มีอย่างเขาบ้างฉันอยากมีอยากได้ทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึก อึดอัดใจหงุดหงิดและแทนที่สิ่งดีๆจะเข้ามานะคะมันก็จะไม่มาเนาะเพราะเดือนนี้บอกได้เลยว่าคุณน่ะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินมาแบบฟุกๆมาแบบเล็กๆน้อยๆถูกหวยถูกอะไรได้ด้วยเนาะ เป็นโอกาสที่เข้ามาค่อนข้างที่จะดีเลยเนี่ยบอกได้เลยว่า เป็นเดือนที่ดีมากของคุณนะคะดังนั้นแล้วก็ขอให้ ผู้ที่เลือกหมายเลข 1เนี่ย ตั้งจิตให้ดีเนาะลองไปทำดูนะคะคิดเครื่องหมายลิสต์เล็กๆไว้ วันนี้ฉันขอบคุณทุกคนยังขอบคุณพ่อแม่ยังขอบคุณเงินทุกบาทของตัวเองหรือยังที่ใช้ออกไปเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขทำให้คนรอบข้างมีความสุขทำให้สิ่งเล็กๆน้อยๆหรือผู้คนที่ลำบากกว่ามีความสุข อย่างน้อยก็จิตใจคุณก็มีความสุขนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่หมายเลข2นะคะมาดูกันว่าผู้ที่เลือกหมายเลข2ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกัน ดูสิหมายเลข2ขอดูภาพรวมหมายเลข2ในเรื่องการเงินหน่อยค่ะ น้องแมว โอ้เดือนนี้ หมดไปกับการเดินทางคุณน่ะจะหมดไปกับอุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องใช้แล้วก็การดูแลรักษาร่างกายด้วยนะคะหรือว่าที่บ้านเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสะดวกสบายเห็นไหมคะว่า ไพ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการเดินทางทั้งสองตัวเขาก็เดินทางทั้งนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะเดินทางไม่ได้เนี่ยคุณก็จะซื้อทุกอย่างอะ ตุนเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนทุกอย่าง หรือว่าการดูแลความสะดวกสบายให้คนในบ้านด้วยนะคะ เดือนนี้บอกได้ว่าเป็นเดือนที่คุณจะหาเงิน ได้จากการใช้ความสามารถและความน่ารักของคุณนะคะในการไปดูแล คนอื่นการให้บริการคนอื่นหรือคอยเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำการเชิญชวนการ ใช้ skill ความสามารถตัวเองล้วนๆเนี่ยเข้ามาเรื่องเงินเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเดือนที่เข้ามาเยอะแล้วก็จะออกไปเยอะด้วยถ้าคุณบริหารไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดคุณใช้เงินตามใจเนี่ย เงินของคุณน่ะ จะเข้ามาปุ๊บแล้วก็วืบออกไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณ บริหารเงินดีๆเก็บเป็นใช้ ในช่วงที่เหมาะสมเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะ สามารถที่จะมีเงินเหลือใช้เหลือเก็บได้นะคะ skill ความสามารถของคุณที่ควรที่จะใช้นะคะเป็นการใช้เกี่ยวกับ การติดต่องานต่างประเทศการ ค้าขายที่แบบของสวยๆงามๆของแฟชั่น ของเล็กๆน้อยๆที่มาจากทักษะฝีมือของคุณเองนะคะลองดูว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในเรื่องไหนหรือจะเป็นงานบริการในเรื่องเกี่ยวกับ ขับรถแกร็บฟู้ดขับ ความเร็วทั้งหลายเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรก็ทำได้นะคะ จะทำให้คุณน่ะ มีเงินเข้ามาเยอะเลยเป็นเดือนที่แบบว่าท่านไม่เหนื่อยก่อนไม่ใช้ความสามารถหรือไม่คุมให้ดีๆเนี่ย เงิน จะออกไปง่ายนะคะแล้วก็จะเข้ามาง่ายด้วยเหมือนกัน ดูการเงินในเดือนนี้บอกได้เลยว่า มาแบบทรงๆนะคะ ไม่ได้แบบว่า มาแล้วจะหรูหราฟู่ฟ้าเหมือนหมายเลข 1เนาะดังนั้นแล้วอ่ะ ก็ปรับนิสัยตัวเองให้ดีนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับพวก ของไร้สาระทั้งหลายที่สภาวะตอนนี้ไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะคะ ขอไพ่ออราเคิลของเหล่านางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์อีก2ใบมาดูกันว่าไพ่ของเหล่าเทวดานางฟ้าเนี่ย จะบอกคุณว่าอะไรกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าน้องแมวเนี่ยบอกอย่างนี้แล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณ อย่างที่บอกว่า ถ้าคุณ คุมการเงินให้ดีไม่ใช้จ่ายซื้อสุรุ่ยสุร่ายการเงินของคุณในเดือนกรกฎาคมจะเก็บได้ดีใช่ไหมเห็นไหมคะจะเข้ามาได้เยอะมากๆนะคะแต่ก็ต้องระวังความโลภของคุณเองนะคะแต่ถ้าเกิดคุณน่ะ ไม่เก็บใช้ตามใจเข้ามาเยอะก็ออกไปเยอะด้วยเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ออกไปรั่วเลยเหมือนกันนะคะถึงแม้จะมีมากก็หมดได้เยอะเหมือนกันแล้วก็ต้องไปพึ่งผู้ใหญ่นะคะที่บ้านนะคะ คุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่ของคุณนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ดีได้เหมือนกันมาเยอะก็ใช้เยอะอย่างที่บอก แต่ถ้าเกิดคุณบริหารให้ดีเนี่ยมันก็จะเข้าไปได้ แล้วก็ เก็บได้เยอะนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับธุรกิจการบริการที่พักเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณเหนื่อยหนักหน่อย ถึงแม้ตอนนี้จะดูเงียบเหงาเพราะว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวต่างชาติก็เถอะ ตอนนี้ก็ต้องพยายามนะคะรับ หาเรียกว่าอะไร skill ความน่าสนใจการดึงดูดสถานที่ท่องเที่ยวของตัวเองเข้ามาด้วยนะคะไพ่ Oracle ต้องการบอกให้คุณน่ะ ออกห่างจาก ความสัมพันธ์หรือเพื่อนที่เป็นพิษกับคุณนะคะเนี่ยให้หลีกหนีให้หลบหนีออกไปนะคะอันนี้บอกได้เลยว่านอกจากคุณน่ะจะใช้ไปในเรื่องในไร้สาระเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้ความสามารถของคุณมาแล้วเนี่ยคุณก็จะหมดไปกับ สิ่งมึนเมาอะไรที่มันดึงดูดคุณ แบบ ในเรื่องเกี่ยวกับการพนันได้ด้วยนะคะ อย่าหวังลาภลอยจากการพนันหรือว่าการเสี่ยงโชคนะคะบอกได้ว่าเดือนนี้ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้น มาจากความสามารถตัวเองล้วนๆเนาะถ้าคุณ ทำได้ดีบริหารได้ดีลุยเต็มที่แล้วก็อะไรควรที่จะ ตัดก็ตัดอะไรควรที่จะอารุ่มอร่วยก็อารุ่มอร่วย ก็จะทำให้คุณสามารถมีเงินเก็บได้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย คุณน่ะ เผลอๆเนี่ยคุณน่ะเพื่อนพาเสียด้วยนะเนี่ย ถ้าหากไม่ใช่เพื่อนพาเสียก็คนรอบข้างพาเสียนะคะเนี่ยเพราะว่าไพ่บอกว่าให้ออกห่าง หรือว่าตัดความสัมพันธ์เลือกเพื่อน ที่ดีนะคะมีความคิดดีๆไม่ใช่เพื่อนที่มีความคิดในแง่ลบว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ เงินก็ไม่ได้หรอกวันนี้ชวนไปกินเหล้าวันนี้ชวนไปทำอะไรที่มันแบบไม่ได้ส่งเสริมความ สามารถความพัฒนาของตัวเองขึ้นมานะคะ อย่างโบราณเขาเคยบอกนะคะ ว่าคุณอยากรวยคุณก็ต้องอยู่ใกล้กับคนรวยนะคะ เพราะคุณจะได้เห็นแนวความคิดของคนรวย แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนรวยที่รวย ขึ้นมาด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในกลุ่มสภาวะเดิมๆ คนเดิมๆ หรือ คนที่มีแนวความคิดลบๆ ไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ คุณก็จะเป็นแบบเขาโดยที่คุณซึมซับไปโดยไม่รู้ตัวนะคะเนี่ย อย่างที่บอกว่าให้ มีความหวังความฉลาด ผู้ที่สามารถนำทางให้คุณน่ะมี แผนการเงินที่ดีได้นะคะ แล้วก็ให้ออกมาออกห่างจากสังคมเห็นไหมคะ Detox Friendship แล้วก็ ออกมาจากสิ่งสภาวะแวดล้อมที่มันเป็นพิษซะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณน่ะจะเกิดความ อิจฉา ความริษยา ความหึงหวง ความรู้สึกที่ไม่ได้ทำให้คุณน่ะ ดีขึ้นนะคะ เขาถึงได้บอกว่าให้คุณหลีกหนีออกมานะ แล้วก็ พยายามอย่าอิจฉาริษยาคนอื่นนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ขออีกใบหนึ่งว่าท่าน นอกจาก ความอิจฉาริษยาแล้วเนี่ย ต้องทำยังไงถึงจะทำให้มีขึ้นมาได้อีกจริงๆ อย่างที่บอกนะคะ ในอดีตคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ มีเยอะนะคะ แล้วก็ พยายามที่จะเก็บทุกอย่างหรือพยายามทำทุกอย่างที่มีแต่ตัวเองไม่เคยมองว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในแบบไหน แล้วคุณก็ยังอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดิมๆ คุณไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเอง คุณก็เลย มองแบบ เฮ้ย ทำไม คนนั้นถึงมี ทำไมคนนี้ถึงมี อันนี้ของฉัน อันนั้นของฉัน ฉันควรที่จะได้อย่างนั้น อย่างนู้น อย่างนี้นะคะ โดยที่ไม่คิดที่จะเสียสละเนาะ หวงของ หวงทุกอย่าง ทำทุกอย่าง แต่ว่าคุณก็ไม่เคยรอบคอบในเรื่องเงิน เห็นไหมคะ เนี่ย ไพ่ก็บอกอยู่ว่าคุณน่ะ ไม่ได้รอบคอบในเรื่องเงิน ไม่มีการวางแผนการเงินให้มันดี ใช้อย่างเดียว กินเที่ยวเล่น แล้วคุณก็ไม่ใช้ความสามารถจริงๆของคุณ คุณไปอยู่กับคนที่ ไม่ได้ดีมากมายพอที่จะ ไอ้นี่นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ เนาะ อย่างที่บอกว่าคุณเปลี่ยนได้ เห็นไหมคะ คุณจะได้สิ่งที่ดีเข้ามาเลยทันที อย่ายอมทำตัวเองให้เป็นผู้ที่ถูกทำร้ายนะคะ คุณน่ะเป็นผู้นำได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องยอมเขาไปตลอดเนาะ คุณมีความสามารถในตัวคุณเองนะคะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าให้คุณน่ะขึ้นมาเป็นผู้นำจัดการทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ อย่าโทษ อย่าคิดว่าตัวเองต้องเป็นอย่างนั้น ตัวเองต้องเป็นอย่างนี้ ตัวเองจะต้องแบบ ฉันไม่ดีอย่างนั้น ฉันไม่มีความสามารถอย่างนี้ จริงๆแล้วอ่ะคุณน่ะ มีความสามารถมากนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถมากนะ เก่งมากด้วย เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าหาผู้ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็มีอะไรก็ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอกนะคะ แล้วคุณก็ มารู้สึกว่าตัวเองอ่ะ โทษตัวเอง หรือว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ พ่อแม่บอกว่า เรามันโง่นู่นนี่นั่น หรือว่าเพื่อนแบบแกมันก็ได้อยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย ตัดคนแบบนั้นออกไปนะคะ แต่พ่อแม่เนี่ยบอกได้ว่า อาจจะตัดไม่ได้เนาะ แต่คุณก็ต้อง พยายามให้กำลังใจตัวเอง อย่าคิดว่าเป็นเพราะตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าตัวเอง เป็นคนที่ เป็นผู้ร้าย ฉันมันไม่ดี ฉันแย่ ฉันถูกกระทำ ฉันมันไม่เหมาะสม ฉันไม่ภูมิใจในตัวเองเมื่อไหร่เนี่ย ทุกอย่างเงินมันจะไม่เข้ามานะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณกล้าที่จะวางแผนคุณอย่าโทษตัวเองนะคะ ว่าคุณไม่มีคุณค่าในการเก็บนะ คุณน่ะเก็บได้ เก็บได้ แล้วเก็บได้เยอะมากด้วยไพ่ใบนี้คุณบอกได้เลยว่าคุณจะรวยได้มากด้วย ดังนั้นแล้วคุณก็ต้อง เลือกออกจาก สภาวะแวดล้อมที่มันไม่ดีก่อนนะคะ เห็นไหมคะ หลบไปสงบจิตสงบใจสักพัก ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ปิดโทรศัพท์มือถือมาเลย โลกออนไลน์ไม่สนใจ สนใจแต่เรื่องที่ฉันรู้สึกว่าฉันจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาก็พอ ให้มีความสามารถ ถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้ได้จริงๆเนี่ย เงินของคุณในเดือนกรกฎาคมและต่อไปจะเป็นอย่างไร น่าเห็นไหมคะ คุณจะมาแบบมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ คุณจะเห็นโอกาสเพิ่มขึ้น แล้วคุณจะทิ้งอะไรที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิต แล้วมันจะดีขึ้นกว่าเดิมแบบ อย่างที่บอกว่า เห็นไหมคะ ถ้าคุณทำได้นะ เก็บได้นะ คุณจะเป็น Wheel of Fortune เลยนะเนี่ย เห็นไหมกงล้อที่แบบ รวยอ่ะ บอกได้เลยว่ารวย เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะเปลี่ยนนะ ไพ่ก็ยังบอกว่าถ้าคุณไม่หึงไม่หวงไม่อิจฉาไม่ริษยาไม่ยึดติด คุณจะรวย เห็นไหมคะ คุณจะรวย คุณอย่าทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข2นะคะ ลองกลับไป คิดดูนะคะว่าคุณจะสามารถวางแผนการเงินหรือจัดการอะไรได้บ้างนะคะ อย่าไปแบบรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมันไม่ดีพอที่จะเก็บเงินไว้ได้ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณโทษว่าตัวเองไม่ดีพอไม่มีคุณค่าไม่รักตัวเองเนี่ย คุณก็จะผลักไสเงินออกไปนะคะ ก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข2เก็บเงินได้ดีแล้วรวย ยังไงก็มา feedback บอก แม่หมอบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข3นะคะ ว่าการเงินของผู้ที่เลือกหมายเลข3ในเดือนกรกฎาคมนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูกันนะ ว่าน้องแมวเนี่ยจะบอกว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูซิขอภาพรวมหน่อย ว่าเดือนกรกฎาคมนี้การเงินของผู้ที่เลือกหมายเลข3จะเป็นอย่างไร ตึ้ง โอ้ โอ้เดือนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าเงินคุณน่ะไม่พอใช้เลยนะ คุณต้องเหนื่อยต้องหนักเพื่อที่คุณจะได้แบบทำงานมาเลี้ยงครอบครัวนะคะ การเงินในเดือนนี้ บอกได้เลยว่าคุณน่ะต้องเหนื่อยก่อน เหนื่อยก่อน เหนื่อย เหนื่อยแบบนี้คุณรู้สึกว่าคุณขาดแคลนเงินคุณไม่พอใช้เพราะคุณน่ะ support หลายคนที่บ้านนะคะคุณก็ไม่ได้อยากจะไป พึ่งพาคนที่บ้านหรอกแต่ว่าคุณก็ต้องเหนื่อย เหนื่อยเพื่อที่จะทำให้คนที่บ้านสบายหรือครอบครัวของคุณสบายคนที่อยู่ข้างหลังสบายนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่า คุณคิดที่จะทำอะไรเนี่ย ก็ขอให้ เรียกว่าอะไรทุ่มเททำให้ดีนะคะในทุกๆอย่างที่คุณทำเนี่ยไหนดูซิ คุณจะทำคนเดียวไม่ได้นะคะคุณต้องมีคนอื่นร่วมมือด้วยคนที่คุณจะร่วมมือด้วย หรือเป็นหุ้นส่วนที่ช่วยให้คุณทำเงินได้ดีขึ้นคือใคร ทำเกี่ยวกับงานบริการสถานที่พักสถานที่ที่คุณ สามารถไป service ดูแลให้เขาพักผ่อนหย่อนใจและหายดีได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง แบบ สุขภาพการงานการเงินเรียกว่าอะไรนะ หรือในเรื่องเกี่ยวกับการรับฟังความรักนะคะ ถ้าเกิดคุณจะทำอาชีพเสริมอะไรก็ทำเกี่ยวกับเนี่ยเห็นไหมให้ทำให้เขาเนี่ยมีความ สุขมีความสนุกสนานทางใจขึ้นมาเห็นไหมคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการรับฟังการเป็นผู้ที่ ให้ คำแนะนำทำให้เขามีความสุขหรือพาเขาเป็นเพื่อนเที่ยวออกไปเที่ยวแบบว่า คนนี้เหงา ไม่ได้หมายถึงว่าเพื่อนเที่ยวแบบ เที่ยวกลางคืนหรืออะไรอย่างนี้นะคะพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆไปทำบุญไป ทำอะไรที่แบบว่า เขามีความสุขความสบายใจ การดูแล service แบบว่าไปเป็นแม่บ้านหรือว่าพาสัตว์เลี้ยงเขาไปเดินเล่นไปอะไรอย่างนี้เนี่ย งานที่เป็นงานบริการทุกอย่างเนี่ยใช่เลยใช่ไหม เหนื่อยหนักเลย ปัญหาเยอะแต่มันต้องเป็นงานที่ใช้ทักษะฝีมือของคุณมากกว่า งานที่ใช้ทักษะฝีมือนะคะ ที่เป็นงานบริการอาจจะไม่ได้เป็นงานบริการก็ได้แต่เป็นงานที่ใช้ ทักษะฝีมือในการซ่อมการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายที่ไม่ได้ทำคนเดียวแต่ทำเป็นหมู่คณะ เช่นไปล้างแอร์คุณอาจจะล้างแอร์คนเดียวไม่ได้คุณอาจจะต้องมีลูกมือเพิ่มอีกหนึ่งคน หรือว่า ความ ให้คนในครอบครัวไปช่วยหรือให้เขาเป็นคนแนะนำอย่างเงี้ยจะทำได้นะคะ ไหนดูซิว่าคุณควรที่จะทำอะไรเสริมขึ้นมา นี่ทักษะฝีมือคุณจริงๆด้วยแล้วก็ต้องทำทีละอย่างนะคะเพราะว่าปัญหาคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะงานคุณน่ะต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้คนอื่น เห็นไหมคะเนี่ย10ดาบก็มา7ไม้ก็มา อัศวินดาบอีกคุณต้องเป็นฮีโร่เข้าไปช่วยงานคนอื่นนะคะแล้วดาบก็มาอีกในอันนี้นะดังนั้นแล้วเนี่ยเหนื่อยก่อนเหนื่อยก่อนคุณถึงจะได้เงินถ้าคุณเหนื่อยในแบบนี้แล้วเนี่ย คุณ จะได้เงินเยอะใช่ไหม ก็พอมีอยู่แล้วก็จะมาทางออนไลน์ด้วยนะคะได้แต่ว่าอาจจะได้ไม่ได้แบบ เยอะพอคุณต้องหมั่นโปรโมทออกไปนะคะเพราะมันจะเป็นเงินที่อยู่ข้างในครอบครัวด้วยอย่างหนึ่งอย่างที่บอกถ้าเกิดคุณทำปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องให้คนในครอบครัวอยู่แล้วเนาะเงินคุณส่วนใหญ่ถ้าจะมาก็จะมาจากคนในครอบครัวถ้าเกิดคุณตกงานหรืออะไรก็ตามแต่คุณก็ต้องแบบว่าขอคนในบ้านให้ช่วยนะคะหรือไม่งั้นคุณก็ต้องใช้ทักษะฝีมือของคุณ ออกไปในทางออนไลน์ให้มันเกิดประโยชน์นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยไพ่ Oracle ก็บอกว่าให้คุณน่ะวางแผนเรื่องการเงินของคุณให้ดีๆนะคะไม่อย่างนั้นแล้วนะคะเงินของคุณเนี่ยจะพลาด จะ ไม่เห็นผลสำเร็จสักทีเพราะว่าคุณน่ะมีคนคะมีโครงการที่คุณฝันไว้คุณวาดไว้เนี่ยค่อนข้างเยอะดังนั้นแล้วเนี่ยโครงการในเรื่องการเงินของคุณในเดือนนี้บอกได้เลยว่าอะไรที่ต้องใช้เงินนะคะ ออกแบบให้ดีออกแบบให้ชัดโดยเฉพาะทักษะฝีมือของคุณนะคะว่า คุณสามารถใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีทั้งหลายเนี่ย ทำอะไรได้บ้างโดยที่ใช้ งบการเงินได้น้อยที่สุด และถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้เยอะจริงๆก็บอกได้ว่าคุณลงทุนลงแรงเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องลุยให้ถึงที่สุดนะคะเพราะในเมื่อคุณจับดาบแล้วเนี่ยคุณจะวางดาบไม่ได้ ถ้าเกิดคุณวางดาบเมื่อไหร่ก็คือคุณจะพลาดโอกาสหรือคุณจะขาดทุนทันทีนะคะแต่ถ้าเกิดคุณมุ่งมั่นนะคะ อย่างเต็มที่นะคะคุณน่ะจะประสบความสำเร็จแล้วได้เงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำอย่างที่บอกเพราะว่าทักษะของคุณที่มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นทักษะที่ มี กันได้ทุกคนเนาะ เงินอาจจะขาดแคลนหน่อยแต่ว่ามีคนให้ความช่วยเหลือค่ะไพ่ Oracle ก็แนะนำอย่างที่บอกเนาะว่าให้ organize ให้ชัดเจนเห็น วาดภาพให้ชัด เขียนแผนให้ชัดแล้วทำตามขั้นตอนเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้ก็มาอีกใบหนึ่ง Visualize Abundance or Inform Visualize ในด้านที่ดีนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่พร้อมเป็นคนที่ เก่งเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์เป็นคนที่อนุญาตให้ตัวเองรวยอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จอนุญาตให้ฉันน่ะถือเงินก้อนใหญ่ถือความสุขของตัวเองทำทุกสิ่งที่เป็น ความสุขของฉันเองฉันอุดมสมบูรณ์พอที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นไหมคะอ่ะ เนี่ยการอธิษฐานอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิด คุณมืดแปดด้านไม่รู้จะทำอะไรนะคะคุณต้องอธิษฐานต่อเบื้องบนให้เป็นนะคะอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะให้เป็นด้วยการวาดภาพให้ชัดเจนนะคะว่าคุณต้องการอะไร แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะเห็นจากภาพที่คุณวาดนะคะเห็นไหมคะเนี่ย organize organize อันนี้ visualize เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องภาวนาศรัทธา ในสิ่งที่คุณเชื่อในสิ่งที่คุณคิดแล้ววาดภาพให้เขาเห็นนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรในรูปแบบไหน วาดทุกวัน ให้ท่านเปิดทางให้ท่านช่วยนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าทั้งหลายที่ปกป้องรักษาตัวคุณอยู่เนี่ยจะส่งมาให้ ประสบความสำเร็จนะคะแต่คุณต้องวาดภาพให้ชัดมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะอย่าลืมว่าการภาวนาหรือการอธิษฐานทุกวันเนี่ยมันก็จะเป็นการสะสมพลังจิตตัวเองในทีละเล็กละน้อยนะคะเพื่อให้เกิดภาพที่ชัดเจนนะคะยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข3เนี่ย มีความ สำเร็จในเรื่องการเงินในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะมาบอกกันด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะยังไงก็เหล่านางฟ้าก็อวยพร ผู้ที่เลือกหมายเลข3แล้วเนาะขออีกใบหนึ่งให้อวยพรให้เห็นไหมคะอย่าลืมตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้ง นี่สิ่งที่ไม่จำเป็นของคุณ มีเยอะไปหรือเปล่าอะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้ลองเขียนแผนออกมาให้ชัดเจน ว่าจะบริจาคเมื่อไหร่อย่างไรให้ยังไงนะคะแล้วคุณจะได้รับ สิ่งตอบแทนนั้นๆครบวงจรทุกอย่างนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีค่ะ